สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอบคุณและหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวและก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้แอดพาแขกพิเศษนะคะ แขกรับเชิญมานะคะ
เหมือนไม่เคยมา
เราจะมาหาหน่อไม้หวานกันค่ะทุกคนนี่มาปล้นหน่อไม้หวานไปกินที่บ้านนะคะ น้องปิงปองเนาะ
อ๋อ
ก็ช่องของน้องปิงปองก็เป็นปอปออะไรนะ
ไปเรื่อย
ปอปอไปเรื่อย <laughs> ขนาดช่องเพื่อนยังจำไม่ได้ทุกคน
ไปแล้วจิ๊บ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 
ถามหลายรอบแล้วนะ
ปอปอไปเรื่อยนะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปตามหาหน่อไม้หวานกันทุกคน
แอดวิวเจออะไร
นี่เรามาเจอแล้วนะคะ
โอ้โห
เป็นหน่อไม้หวานนะ
เห็นไหมคะนี่
เดี๋ยวเราสับเอาเลย
หน่อใหญ่เลย
นี่ ว้าวคุณนะ
ทีเดียวขาด
ชึกเดียวขาดอ่อนมาก เดี๋ยว เอ้ยเอื้อมก่อน
อือหือ
นี่ค่ะ
ใหญ่มากโอ้โห
สวยๆเล ย สวยจริงๆ เดี๋ยว อีก หลายหน่ออยู่นะปอปาเห็นไหม
ปอปอจะไม่คิดว่าเป็นหน่อไม้
ปอเห็นไหมลูก
<laughs> โอ้โหถ้าได้ยินเสียงด้วยนะคะแบบ
ใช่ฉวกฉวกเลย
กรอบกรอบเลย
นี่ได้แล้วกรอบๆเลย
นี่
หลายอยู่ได้หน่อไม้หวาน กำลังออกค่ะพี่น้อง
อันนี้
เป็นไงเจออีกไหม
เจอ นี่ไง
ตรงไหนตรงไหน
หน่อนี้หน่อนี้นี่เห็นบ่
โอ้โหหนทางยากลำบาก
เห็นไหม
ขุดลึกๆเลยนะ ตรงนี้นะ
ไม่ขุดแค่นี้
บ่ เดี๋ยวพอเห็น
คนจะ
เห็นแล้ว ตาคนเนี่ยพอเห็น
มันจะลม
ชึบเรียบร้อย นี่ได้แล้ว
มันคางาน
ว้าว ผุดผุด ติดโอ้ยอย่างนะ
เดี๋ยวจะเอาให้
มันคา
มันขึ้นไอ้ที่มันขึ้นสูงก็มีนะครับ
อันนี้ยังพอได้อยู่
โอ้
แต่เห็นอีกอันหนึ่งก็
ครับ
หาหน่อไม้หวานกัน
วันนี้พา
นี่
ปิงปองมาบุก หาหน่อไม้หวานนะครับ
มันกรอบมากๆเลยนะ
อือหือต้องพึ่งเสียม
หมดแล้วอ่ะ
ยืมเสียมเลยนะ
หมดเหรอ
ฮะเอ้า
อ๋อเพิ่นสิเพิ่นงั้นแหละเพิ่นว่า
เพิ่นงั้น
อืออืออือ
เพิ่นงั้นแล้วเพิ่นเสียเสียมแล้ว
เอ๊ะปิง
บอบูบบ่ได้เลย
เห็นไหม
อันนี้มันคือยาวเนี่ยจักนะ อือนั่งแล้วละกู ดาบติด
ไปแล้ว
บ่เห็นหน่อไม้ เดี๋ยวเราดูตอนออกมานะครับ
อุ้ยหน่อใหญ่อยู่นะ
ขาดแล้วมั้ง
โอ้ยได้แล้ว
อีกอันนึงอะใหญ่มาก
นี่อีกอันนึงอะใหญ่มาก
ไหน
ออกมาได้
ใหญ่มาก
เดี๋ยวอันนี้เปียก
ตรงนี้มันจะแข็งแล้วก็เอาแค่นี้
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปอีกกอหนึ่ง กอที่มันเอาง่ายกว่านี้หน่อย
นี่นะ
อะไรนะเมื่อกี้มาไม่ทันได้ยินแต่ว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตู้ลงมาแล้วเห็นหน่อใหญ่
โอ้
ฟ้าคุณน่ะ คุณน่ะสองหน่อ
อ๋อสามเนาะ
อันนี้ยังเล็กอยู่
เห็นบ่พี่น้อง
เฮ้ยมันฝนตก
อุ้ยนี่ไงหน่อค่ะอุ้ยอ่อนมากตัว
ไหนไหนไหน
นี่สามหน่อเลย
ข้างไง
สามหน่อสามพี่น้อง
ขุดลงไปอีกก็น่าจะเป็นเนื้อเยอะอยู่นะเพราะว่าดินมันไม่เท่ากัน
ใช่
ซับลึก
นี่มันสูทนันตา
ๆอ๋อ
นี่
โอ
เห็นไหม้มันเป็นตา แต่ก็พอได้อยู่นะนี่สวยๆเลย
อ่ะ
อืม
เฮ้ย คุณว้าย นมไม่หวานพี่น้องบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
อืม
ของกินแบบเยอะมากนะคะ ที่นี่เนาะ
ย่อตัวนี้อยู่เลย
โอเค
มันเวลามันหยี
ต้นก็หอดต่อยมวยพี่น้องเอ้ยสับหน่อไม้ก็ได้
อ้าวนี่ดิ นี่ดิ
เพราะว่าสับแต่ละทีนี้ ไม่โดนที่เดิม
<laughs> ที่ใหม่ไปเรื่อย
<laughs>
หนอนี้ มันเนี่ยมันติดอยู่กับอันเนี้ยเห็นไหม
อืม
ติดอยู่กับหนอนี้
หมดกัดตามัน
โอ้อันนี้หนอนนางดินเด้อนี่
อืม
สวยๆเลยค่ะ มีอีกบ่ปิง
นี่
ตรงไหน
แล้วก็อีกอันนึงตรงนี้
โอ้
อืม
เดี๋ยว
ฟังพี่ฟังพี่ฟังนี่ พี่เดียว
แข็งเลยนะ
นี่ ตอนนี้มันตามันบ่ยัง
ตา มันเป็นตาป่ะต้องเอา
ใช่ บอแม่นตาเลย
อยู่ตรงใต้มันอยู่ตรงใต้
แต่มันคาตา
โอ้อันนี้เราก็จะกบไว้นะ
อืม นี่นะครับ
จับอันนี้เลยนะ
โอ้
โอ้ย
คิดว่าจะไม่อ่อนนะอ่อนมาก
มันก็ยังอ่อนอยู่
อ๋อ นี่นะ
เราสับผิดพลาด
กินได้เหมือนเดิม
ได้
ไปผม ฝั่งนี้เอ้ย ปาดนอขาว
แม่นหน่อขาวโตๆเลยค่ะ
นี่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 
อันนี้มันตามันเราก็ เอาเลย
โอ้
ผมเปียกหมดเลยครับ
<laughs> อันนี้หักเลยนะ
อืมแขนงมัน
แขนง
แขนงมันก็อร่อยนะ
อร่อยอุ้ยหน่อใหญ่อะอยู่ข้างในอะ
โอ้โหอันนี้ก็ใหญ่
เออ
โอ้ยเยอะอยู่นั่น
เยอะเยอะเยอะ
ไหนไหนหน่อใหญ่อยู่ไหน
นี่หน่อใหญ่อยู่ข้างในตัว เดี๋ยวเขาจะหักออกมา หักได้ไหมเนี่ย
เอาได้หรือเปล่า
วิธี จกเอาเลยนะคะทุกคน
มาแป๊บเดียวนะครับดูยัง นี่ แล้วก็อยู่ในนี้อีก
โอเคอุ้ย ไงแท้ เอา
ไหนไหนโอ้ ใหญ่มาก
พี่ ตัวดูดิ
โอ้
นอใหญ่แห้ง ป้าใหญ่คัก ใหญ่บางยังคักเลยพี่น้อง
คือหน่อไม้แบบ เยอะเพิ่งเปิดฤดูกาลเนาะ
ใช่แล้ว
ฝนตกตลอดแล้วก็หน่อไม้ก็เริ่มแทงออกมาเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเก็บเข้ากระเป๋ากันอย่างนี้
ไปไกลแล้ว
หืม
นี่
โอ้โห
ดูชะอม หยอดต้นๆเลย
ป้าคืออ้วนแท้นี่ค่ะ ตัวปุเลย
นี่ เห็นไหม
ป้า
เราไม่ต้องใช้มีดนะเดี๋ยวให้
อุ้ยนี่ตัวนี้อ้วนมากเลยวิว
ปิงปองไปอันนั้นเอา ไปตัดเอา <laughs> อันนี้เหรอ
ตัวนั้นอ้วนมาก ใช่นี่ใช่
ตัวนี้โอ้
หืม
ว้านี่สวยแท้
พี่
หากินหมานหมานเขาเอิ่นว่าหากินหมานได้แบบนี้พี่น้อง
มึงเอ็ดวิวเอามือจับเลยนะครับ ถ้าไผบ่เคยเฮ็ดกับแบบทิ่มมือเลย
อย่าหาทำนะ ถ้าใครไม่เคยทำอ่ะมีปวด
นี่ถ้าเป็นแบบนี้เราใช้มือเด็ดง่ายแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่ คนที่เขาไม่ตัด มันจะแบบ ยากมาก
ใช่
เห็นใบสาบเสือไม่เห็นหน้าแอดวิว <laughs> แต่ละคนเหงื่อเต็มหน้านะคะ
จริงเหนื่อย
ร้อน นี่บรรยากาศเก็บชะอมนะคะสวยๆเลยเห็นภูเขาลูกนั้นด้วย
เราว่าเราจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละ
ตื่นมาก็คือสดชื่นเลยนี่มีบ่อปลา
ใช่
มีอะไร
ไปเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้กันต่อค่ะทุกคน
ลุยกันต่อเลย
โอ้ใหญ่มาก
เนี่ยมันเก็บ หน่อเลย
เป็นหน่อคักๆเลย กลับมา
มันซูมคนละแบบเนาะ
อันนี้ก็หน่อใช่ไหม
หน่อ หั่น
ถึงไหม
อันนี้ก็หน่อ
ต้นนี้หน่อเยอะมาก
เราเห็นไว้แล้วไงเราบอกแล้วเราเห็นไว้แล้วหน่อใหญ่มากทุกคน หน่อสวยๆเลยนะเวลาไปผัดนะกรอบมาก แบบแอตเตอร์ผัดให้กินอ่ะกรอบมาก
อุ้ย ว่า จะสับสูงๆ ว่าจะสับต่ำๆได้สูงๆนี่อันนั้นใหญ่มาก ทำได้นอน ทำได้บ้างล่ะ ต้องได้อะ ถ้าอยากได้เราต้องได้
ตรงบนแล้วครับ
ตรงบน <laughs> ตรงบนมาสันตรงมุด มุดมุด
ก็ หนอก็คมแห้ง
อุ้ย อ๋อ ใหญ่บักยังคากพี่น้องใหญ่บักยังคากเลย หน่อไม้หวานของเรา เต็มหยังค่ะทุกคน
เยอะมาก
<laughs> ได้เยอะมากเต็มหยังเลยนะเนี่ย
อือหือ
และชะอมแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันไปเดี๋ยวเราเก็บชะอมกันตรงนี้นะคะ เก็บเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
นี่ ทุกคนนี่เราจะมาเอาแมงแคงนะ นี่เห็นปะ ดูนี่ แมงแคง
เดี๋ยวมันเยี่ยวใส่นะครับ
ยังแคงอยู่ลำไย
แม่
ลำอะไรอย่างนะลำไยม้วน
ฮะ
ลำไยม้วน
ลำไยมอน
เอาที่มาเลย
นี่นะคะเรามาเอา แมงแคงกันนะคะทุกคน
ตบเลย
เฮ้ย ตกละเต๋อ ตกแล้ว
พูดก่อนเดี๋ยว
นี่แล้วนี่ค่ะทุกคนแมงแคง
ยามัน
ตัวแดงๆเลย
มา
เราได้หนึ่งตัว
นี่ ถือไม้ประจำการนะ ถือไม้ประจำการ
อุ้ยแสบมือเลยว่ะ
แสบมือเด้
นี
เฮ้ย่มันฉี่แบบกระดอนเลยอะ
อือหือนี่ไงเดี๋ยวฉี่เต็มใบเลยอีบ่แม่นอย่างใดอันคนไทยกับอยู่ไกลคือกัน
อ๋อตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่หายอ่ะเสียดายมากเลย มีปีกด้วยเนาะ ตัวใหญ่เขาว่าจะหอมนะ
อือหือ
อุ้ยแป๊บเดียวได้เยอะอยู่นะ เราต้องหาแบบละเอียดละเอียดดูดิ
แอดวิวเจออีกแล้วอือหือ
ยัง
มือเหลืองมือส้มแล้วนะครับ
มือส้มละ หลังจากผ่านไปสักพักนะคะนี่
โอ้โห
คือ แมงแคงของเรานะคะทุกคน
ไหนโชว์มือหน่อยค่ะแอดวิวโชว์มือหน่อย้
อุ ยนี่เพีย
อือหือ
แบบแดงหมดเลยดูอันนี้น่ะสะเก็ดมันโดนอ่ะแสบหมดเลยทุกคน
ใช่สะเก็ดมันโดนแบบแดงแสบ
แต่พอได้ตำจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
เฮ้ยมีเลขด้วยนะแอดวิวซื้อใช่ไหมนี่ <laughs> แอดวิวแอบไปซื้อมาใช่ไหม
ใช่ไม่มัน ถุง ไม่ถุงอันนั้นมันถุงอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เออ ไปเราตามไปที่บ้านกันเลย
นะ
มาค่ะตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะนี่เราจะแบ่งเป็น2ถุงนะคะก็มีแมงแคงค่ะทุกคนนะคะแล้วก็มีหน่อไม้หวานกับชะอมนะคะฝากไปให้แม่ปิงปองนะคะกับแม่พี่เหมยค่ะนี่2ถุงเลยนะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้วคนสวย จุ๊บ จุ๊บยังโอเค